ดีครับ FC ทุกคนครับ มากินข้าวด้วยกันครับ
ต่อไป
กินข้าวครับ หลังจากที่เราไปดักปลาซิวมาก็ได้ปลาแขยงปลาซิวมาด้วยครับนี่ครับ นี่ก็
สีดำดำ
กินข้าวเจ้าครับกินทำกินแบบบ้านๆง่ายๆครับ นี่ก็ พริกหนุ่มพริก อ่อนคั่วครับ นี่คั่วให้สุกครับสุกแล้วก็ มีเกลือมีผงนัวครับมีเกลือมีผงนัวแล้วก็ กินแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับยำ กินแบบนี้ครับท่านใดเคยกินก็บอกมาด้วย
ที่เราอะ
นะครับ ท่านใดเคยกินก็
เราก็มันมีหัวปลาใช่ไหมเรา
แนะนำมาได้ครับเนี่ยกินแบบนี้ก็สุด แซ่บๆครับเนี่ย กินแบบนี้แหละครับ วายุก็กินโอ้แซ่บๆโอ้ยกโป้คือเก่า <laughs> กินปลาซิวเว้ยอันนี้มันกินปลาซิวนี่ปลาซิวทอดกรอบเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับแซ่บๆครับครับกินเลย
ปลาไปเลย
ปลาแซ่บๆด้วย
ปลาว่าต้องลาไปปลา
ครับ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 
เดี๋ยว
กินเลยครับ
มัน
มากินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคนนะครับ
น้ำหอมนะลองชิมดู
แซ่บๆให้ FC ได้ดู
เด็กน่ะ
น่ากินไหมครับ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 เดี๋ยวลุงจะกินข้าวก่อน
อยู่ไหน
กินแบบนี้ครับ อร่อยดีครับเนี่ยพริก
อร่อยไม่กิน
ผงนัวเกลือแล้วก็พริกกินแบบนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆครับกินแบบบ้านๆง่ายๆครับ